สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ XSIX Maya Hunter นะครับผม คลิปนี้ก็จะรวบรวมประเด็นเด็ดๆในภาควาฬดำล่าสุดในตอนที่ สี่หนึ่งศูนย์ นะ จากที่ผมทำคลิปสรุปไปนะมันก็มีหลากหลายหัวข้อที่ผุดขึ้นมาชวนให้คิด ให้ติดตามหรือว่าคาใจอยู่ครับ วันนี้ก็เลยรวบรวมนำมาพูดคุยกันดีกว่า แต่ประเด็นในวันนี้ก็จะคุยกันในประเด็นที่ว่าเป็นไปได้ไหมว่าฮิโซกะเนี่ยอาจจะถูกชักชวนจากระดับองค์ชายคาคิน ฮิโซกะเนี่ยเปิดตัวมาก็อยู่บนเรือวาฬดำในชั้นหนึ่งคาสิโน วี ไอ พี เลยนะครับ แตกต่างจากคนอื่นๆนะ หรือจะเทียบกับพวกเงามายาก็ได้ เงามายาเนี่ยขึ้นเรือมาในสถานะของผู้โดยสารทั่วไปครับ อยู่ชั้นห้าทำตามกฎระเบียบทุกอย่าง เราจะเห็นว่าคนอื่นๆก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะ ถ้าไม่ใช่เหล่าราชวงศ์หรือบอดี้การ์ดหรือว่ามีคนที่มีหน้าที่ที่ต้องคุ้มกัน หรือเกี่ยวข้องกับบรรดาองค์ชายหรือราชวงศ์คาคินก็อยู่ชั้นล่างกันหมดนั่นแหละครับ แต่ฮิโซกะอยู่ๆเปิดตัวมาเนี่ยติดหรูอยู่สบายเลยครับ นั่งเล่นอยู่ในคาสิโน ที่มาที่ไปเนี่ยฮิโซกะไม่น่าจะเข้ามาในโซนนี้ได้ตั้งแต่แรกหรือเปล่าล่ะ อาจจะมีใครบางคนนะครับ เชื้อเชิญให้ฮิโซกะเข้ามาอยู่ในห้อง วี ไอ พี นี้ และคนที่ทำได้จะต้องมีอำนาจ หรือมีบัตรผ่านระดับพวกแก๊งมาเฟียสามแก๊งใหญ่ครับ หรือไม่ระดับองค์ชายคาคินไปเลยอะตรงจุดนี้แหละครับที่น่าสงสัยว่าทำไมอยู่ๆฮิโซกะถึงขึ้นไปอยู่ชั้นหนึ่งได้ตั้งแต่แรก แน่นอนครับ ในตอนแรกฮิโซกะคงจะเข้ามาในฐานะผู้โดยสารทั่วไปนั่นแหละ แต่การที่จะขึ้นมาชั้นหนึ่งได้ตั้งแต่แรกๆเลยนั้น มันต้องมีที่มาที่ไปครับ ก่อนอื่นเรามาดูเป้าหมายของฮิโซกะก่อนดีกว่า ลองคิดดูนะครับ เป้าหมายของฮิโซกะที่ขึ้นเรือมา ถ้าเอาที่เราคาดการณ์กันก็คือตามล่าเงามายาใช่ไหม แต่ฮิโซกะขึ้นไปทำอะไรที่ชั้นหนึ่งตั้งแต่แรกเลยล่ะ ฮิโซกะนั้นไม่ได้มีท่าทีที่จะออกตามหาพวกเงามายาเสียด้วยซ้ำนะ และเขาก็คงไม่คิดว่าพวกเงามายาอยู่ชั้นหนึ่งจึงได้รีบเร่งขึ้นไปที่ชั้นหนึ่งตั้งแต่แรกอย่างนั้นหรอครับ แล้วจากที่ดูที่แกก็ดูชิวๆเล่นคาสิโนฉ่ำเลยครับ เหมือนกำลังรอเวลา หรือฆ่าเวลารออะไรบางอย่างอยู่ ผมจึงคิดว่ามีโอกาสที่จะมีคนในระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นพวกแก๊งมาเฟียใหญ่หรือไม่ระดับองค์ชายคาคินไปเลยครับเชิญฮิโซกะขึ้นมาตั้งแต่แรกๆเลยหรือเปล่า ถ้าฮิโซกะไปอยู่ฝั่งขององค์ชายคาคินสักคนหนึ่ง งานนี้คงจะมันแล้วก็ยุ่งยากมากกว่านี้นะครับ หรือไม่นั้นก็อาจจะมีมาเฟียสักแก๊งหนึ่งนะ เป็นคนเชิญฮิโซกะขึ้นไปก็ได้ครับ ที่ผมบอกว่ามาเฟียสามารถเชิญฮิโซกะขึ้นไปได้เนี่ย เพราะมาเฟียเคยทำแบบนี้มาก่อนแล้วไง จากโบโนเรนอฟที่แปลงร่างเป็นฮิโซกะ แล้วก็ได้ฮิริกินี่แหละครับให้บัตรเชิญให้ขึ้นไปชั้นหนึ่ง และโบโน่เนี่ยแหละครับ ก็ไปเจอตัวกับฮิโซกะตัวจริง เรียกว่าหนีเสือปะจระเข้หรือเปล่าเนี่ย จากประเด็นนี้นะครับ มันมีมูลเหตุมาจากคำพูดที่คุโรโร่คุยกับโบโนเรนอฟครับ ตอนที่คุโรโร่ให้โบโนเรนอฟนั้นปลอมตัวเป็นฮิโซกะ แล้วก็ไปเดินเตะเตเฉิดฉายให้คนทั่วไปเห็นเนี่ย พอแก๊งมาเฟียเห็นก็อาจจะมีการ เชื้อเชิญให้โบโนเรนอฟเนี่ยไปยังสถานที่อื่นอะไรทำนองนี้เรียกว่าคุโรโร่คาดการเอาไว้หมดแล้วครับ เหตุผลมันก็เพราะว่าพวกมาเฟียสามแก๊งในคาคินนะ เขาต้องการรักษาสมดุลอำนาจครับ มาเฟียทั้งสามแก๊งใหญ่เนี่ยมันเป็นเหมือนคู่แข่งแล้วก็คู่ค้ากันนะสามแก๊งใหญ่คานอำนาจกันอยู่ครับ และตัวแปรสำคัญในตอนนี้ที่มันเพิ่มเข้ามาบนเรือวาฬดำ ก็คือพวกเงามายาและก็ฮิโซกะนั่นแหละครับ เพราะว่าสองฝ่ายเนี้ยมันกำลังจะฆ่ากันเองนะ และทั้งสองฝ่ายก็เรียกว่าเป็นยอดฝีมือครับ พวกมาเฟียเนี่ยต้องการที่จะหยุดการต่อสู้กันเองตรงนี้เอาไว้ก่อน และวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือหาตัวฮิโซกะให้เจอครับ และทำยังไงก็ได้นะ เชิญชวนให้ฮิโซกะเนี่ยไปอยู่ที่อื่นก่อน ดึงออกจากสนามรบไปก่อนครับ มันจะได้ไม่ต้องไปเจอกับพวกเงามายา ถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นฮิโซกะล่ะ ทำไมไม่ไปเชื้อเชิญพวกเงามายา เพราะฮิโซกะเป็นตัวบุคคลครับ เพียงแค่ตัวคนเดียว มันเชิญง่ายกว่า พวกเงามายาเนี่ยมากันเป็นกลุ่ม แถมตอนนี้ก็กระจัดกระจายกันไปอีกนะ ลองนึกภาพจะไปให้บัตรเชิญกับพวกเงามายาขึ้นไปชั้นหนึ่งอ่ะ ก็อาจจะมีบางคนไม่เห็นด้วยก็ได้ใช่ปะสรุปแล้วก็คือฮิโซกะที่มาตัวคนเดียวเนี่ยมันง่ายกว่าครับ ฮิโซกะกับเงามายานั้นถ้าไปเข้ากับแก๊งมาเฟียแก๊งใดแก๊งหนึ่งมันก็จะทำลายสมดุลตรงนี้ลงได้ครับ นึกภาพว่าฮิโซกะกับพวกเงามายาเนี่ยเป็นเหมือนนักบอลอาชีพที่เก่งกาจเป็นอย่างมากและสามแก๊งมาเฟียก็เหมือนเป็นสโมสรน่ะและเหล่ายอดฝีมือพวกนี้ถ้าไปเข้าอยู่กับสโมสรใดสโมสรหนึ่งก็เรียกว่าพลิกเกมได้เลยอะไรทำนองเนี่ยครับและในตอนล่าสุดนะครับตอนนี้แก๊งชาอะกับชูอุเนี่ยได้พวกเงามายามาเป็นพวกแล้วนะครับที่ตกลงร่วมงานกันอยู่ตอนนี้ก็จะมีฟิงค์เฟตันโนบุนากะสามตัวหลักของเงามายาเลยครับ เป้าหมายทั้งสองแก๊งตรงกันก็คือต้องการกำจัดโมเรนาหรือว่าแก๊งเออินั่นเองเมื่อพูดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็มันจะเป็นไปได้ไหมที่ฮิโซกะอาจจะไปอยู่ฝั่งโมเรนา <laughs> ใช่ปะถ้าเงามายาเข้ากับชาอะกับชูอุและฮิโซกะไปเข้ากับแก๊งเออิหรือว่าพวกโมเรนาอะไรจะเกิดขึ้นครับผมคิดว่ามันน่าจะสลับซับซ้อนมากกว่านี้แต่น่าจะสนุกดีนะและมันก็มีคำพูดหนึ่งที่โอเคนนี่เคยพูดเอาไว้นะครับว่าในตอนที่พวกฟิงค์เนี่ยกำลังจะไปบุกลังลับของแก๊งเออิหรือว่าไปหาโมเรนาไอ้เจ้าโอเคนนี่เนี่ยแหละมันบอกว่าโมเรนาเนี่ยอาจจะต้องใช้โจ๊กเกอร์ซะแล้วละสิตอนแรกเนี่ยผมก็นึกไปถึงไพ่โจ๊กเกอร์ของโมเรนา แต่ดูๆแล้วเนี่ยไพ่โจ๊กเกอร์มันแค่สามารถเลือก yes หรือ no ได้ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยอ่ะผมจึงมองว่าเขาน่าจะหมายถึงตัวโจ๊กเกอร์เนี่ยแหละครับไอ้โจ๊กเกอร์เนี่ยมันก็น่าจะพูดง่ายๆเป็นตัวละครลับที่โมเรน่ามีอยู่ในมือและใครมันจะเหมาะไปกว่าฮิโซกะที่เป็นเหมือนโจ๊กเกอร์มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะแต่ประเด็นนี้จริงๆก็อาจจะแค่หมายถึงโบกเซนหรือว่าโมเรน่าจะต้องรีบหาสายพิเศษให้ได้นั่นแหละครับแต่เอาจริงๆใจผมก็เชียร์อยากจะให้เป็นฮิโซกะเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าฮิโซกะไปเข้ากับโมเรน่าด้วยผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะได้สู้กับพวกฟิงเฟตันโนมุตกะแน่นอนแต่ไม่รู้จะได้สู้กับคุโรโร่ก่อนหรือเปล่าครับเพราะตอนนี้ฮิโซกะอยู่ชั้นหนึ่งประเด็นต่อมานะ ถ้าคนที่เชิญฮิโซกะไปเนี่ยเป็นถึงระดับองค์ชาย องค์ชายคนไหนที่จะทำแบบนี้ได้เออ องค์ชายที่จะมีอำนาจแล้วก็บารมีที่จะทำแบบนี้ได้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นองค์ชายระดับครึ่งบนน่ะได้ปะ องค์ชายเด็กๆเนี่ย มันน่าใช่อยู่แล้วล่ะการเจอตัวฮิโซกะในชั้นล่างๆของเรือวาฬดำเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องไกลตัวจากองค์ชายที่อยู่ในชั้นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะไปเจอฮิโซกะเนี่ยน่าจะต้องเป็นคนขององค์ชายไปเจอครับองค์ชายระดับบนๆที่น่าจะมีเส้นสายเครือข่ายในชั้นล่างๆของเรือวาฬดำเนี่ยผมก็มองไปถึงสามองค์ชายที่มีแก๊งมาเฟียอยู่เบื้องหลังนั่นแหละครับเราลองมาวิเคราะห์กันดูดีกว่านะว่ามีองค์ชายคนไหนบ้างที่พอจะเข้าเขานะครับมันเป็นไปได้มากทีเดียวที่พวกแก๊งมาเฟียได้เจอตัวกับฮิโซกะหลังจากนั้นก็ไปบอกกับองค์ชายนะครับที่หนุนหลังอยู่องค์ชายที่มีมาเฟียอยู่เบื้องหลังก็มีสามคนใช่ไหมอย่าง องค์ชายสามโจไลให้การสนับสนุนแก๊งชูอุ หัวหน้าแก๊งก็คือโอนิวมือขวาที่รู้จักกันดีก็ฮิริกิครับต่อมานะครับองค์ชายสี่เซริโดนิสก็ให้การสนับสนุนแก๊งเออิที่มีโมเรนาเป็นหัวหน้าแก๊งแต่ตอนเนี้ยโมเรนานั้นหักหลังกับองค์ชายสี่เซริโดนิสไปแล้วนะต่อมาองค์ชายเจ็ดลูซูลัสก็ให้การสนับสนุนแก๊งชาอะหัวหน้าแก๊งนะครับก็คือบ็อกโคลีมือขวาที่รู้จักกันดีก็ไอ้เจ้าโอเคนนี่ที่เต็มไปด้วยความลับนี่แหละครับเพราะฉะนั้นลองมาโฟกัสสามองค์ชายนี้ก่อนนะเริ่มจากองค์ชายสามโจไลก่อนครับผมดูท่าทีแล้วไม่น่าจะมีวี่แววใดๆที่เกี่ยวข้องกับฮิโซกะหรืออากับกิริยาที่บ่งบอกว่าจะติดต่อกับคนเบื้องล่างอะไรพวกนี้เลยครับเอาแค่เท่าที่เราเห็นก่อนนะผมก็เลยตัดออกไปก่อนดีกว่าต่อมาองค์ชายสี่เซริโดนิสอืมคนนี้น่าสนใจแต่มาเฟียที่หนุนหลังอยู่คือโมเรนาที่หักหลังไปแล้วนะถ้าโมเรนาเจอกับฮิโซกะจริงๆเนี่ยก็ไม่มีทางที่ไปบอกเซริโดนิสหรอกเก็บเอาไว้ใช้งานเองหรือดีลกันลับๆเองน่าจะดีกว่าหรือมีความเป็นไปได้มากกว่านั่นแหละครับก็เลยตัดไปก่อนดีกว่าแต่ถ้าจะเป็นองค์ชายสี่จริงๆเนี่ยก็น่าจะ เจอตัวฮิโซกะจากบอดี้การ์ดคนอื่นหรือองครักษ์คนอื่นที่ไม่ใช่โมเรนาแก๊งมาเฟียนั่นแหละครับต่อมาครับองค์ชายเจ็ดลูซูลัสคนนี้น่าสนใจนะดูมีความลับอยู่แล้วก็มีเครือข่ายยาเสพติดของเขาอะเรียกว่าอยู่ในวงการนี้มานานนะครับมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่น่าสนใจอยู่ด้วยและในตอนล่าสุดนะองค์ชายเจ็ดเนี่ยหลบหนีการจับกุมของเบนจามินได้ด้วยนะครับในการประกาศกฎอัยการศึกพิเศษอะตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอนะไม่รู้ว่าหลบหนีไปอยู่ไหนและก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับถ้าองค์ชายเจ็ดลูซูลัสกับฮิโซกะมีดิวลับๆกันอยู่จะเป็นไปได้ไหมที่องค์ชายเจ็ดไปซ่อนอยู่ที่เดียวกับฮิโซกะเฮ้อตรงนี้น่าสนใจปะพอเป็นไปได้หรือเปล่าครับแต่นะครับลองมองย้อนกลับไปก่อน ตอนที่ ฮิริกิแก๊งชูอุเนี่ยเจอกับ โบโน่ที่ปลอมตัวเป็นฮิโซกะนะเขาเชื่อทันทีว่าเป็นตัวจริงเพราะฉะนั้นไม่น่าจะใช่แก๊งชูอุแน่นอนครับและองค์ชายที่สนับสนุนแก๊งชูอุก็คือองค์ชายสามโจไลใช่ปะมันก็ตรงกับที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่า องค์ชายสามไม่น่าจะใช่คนที่ดิวกับฮิโซกะแต่ แก๊งชาอะฝั่งขององค์ชายเจ็ดลูซูลัสหรือเจ้าโอเคนนี่ฝั่งเนี้ยดูมีความเป็นไปได้มากกว่าครับเพราะว่าโอเคนนี่เนี่ยไอ้เจ้าหมอเนี่ยมันมีความลับซ่อนอยู่เนาะแล้วมันก็พูดเหมือนกับรู้จักโมเรนาดีด้วยเราก็ไม่รู้ว่าโอเคนนี่เนี่ยมันมีลับลมคมในขนาดไหนรู้จักกับโมเรนามากน้อยแค่ไหนและรู้ได้ว่าโมเรนาเนี่ยมีโจ๊กเกอร์ ตรงนี้น่าสงสัยนะถึงแม้จะไม่ใช่องค์ชายเจ็ดลูซูลัสหรือว่าโอเคนนี่ที่ดิวกับฮิโซกะแต่เป็นโมเรนาที่ดิวกับฮิโซกะแต่ทำไมโอเคนนี่ถึงรู้จักล่ะโอเคนนี่จะเป็นนกสองหัวหรือเปล่าล่ะที่อยู่ทั้งฝั่งแก๊งเอของโมเรนากับอีกฉากหน้าหนึ่งก็อยู่กับแก๊งชาอะแล้วก็ไม่แน่นะครับไอ้พวกชาอะนี่แหละครับที่เป็นคนเจอฮิโซกะตัวจริงก่อนนะหลังจากนั้นก็เชิญไปที่คาสิโน วี ไอ พี ชั้นหนึ่งโดยไม่บอกกับพวกแก๊งชูอุอย่างพวกฮิริกิก็แน่นอนนะมันเป็นพวกมาเฟียครับ ถึงเราจะดูว่ามันร่วมมือกันเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้เต็มร้อยหรอกครับแถมโอเคนนี่ก็กำลังคิดหาวิธีกำจัดพวกเงามายาอยู่ตลอดด้วยอะเนาะผมว่าตรงนี้ค่อนข้างเข้าเค้าอยู่นะและมันก็พอจะเชื่อมโยงไปยังองค์ชายเจ็ดลูซูลัส แต่องค์ชายเนี่ยจะรู้เรื่องฮิโซกะหรือเปล่านี่แหละครับเป้าหมายของมาเฟียหรือองค์ชายมันจะแตกต่างกันอยู่นะ ถ้าฮิโซกะเนี่ยโดนเชิญจากระดับมาเฟียเนี่ยของแก๊งชาอะหรือไม่ก็แก๊งชูอุเป้าหมายเนี่ยของพวกมาเฟียเขาต้องการรักษาสมดุลใช่ไหมเพราะตอนนี้เขามีความเห็นตรงกันแล้วว่าต้องการจะกำจัดแก๊งเออิเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่เขาต้องการก็เพื่อที่จะดึงฮิโซกะออกจากเกมเพราะในตอนนี้เงามายาหรือฟิงเฟตันนมุนากะกำลังช่วยงานสองแก๊งนี้ในการกำจัดแก๊งเออิอยู่นะครับถ้าฮิโซกะเข้ามายุ่งมันจะสู้กันเองจนตายไปข้างนึงอ่ะแล้วมันจะทำให้เสียการใหญ่ได้นั่นแหละครับทางที่ดีก็เอาฮิโซกะออกไปก่อนแต่ถ้ามันกลับตาลปัตรกลายเป็นว่าแก๊งเออิโมเรนาเนี่ยแหละ เป็นคนที่เชื้อเชิญให้ฮิโซกะขึ้นไปบนชั้นบน จุดประสงค์จะแตกต่างจากสองแก๊งที่ว่ามาเลยนะครับ เพราะว่าโมเรน่านั้นเป้าหมายของเขาไม่เหมือนกับแก๊งชาอะกับโชอุเนาะโมเรน่าเนี่ยต้องการทำลายคาคินครับ หรือเรียกว่าเก็บให้เรียบเลยทั้งเรือวาฬดำไม่สนครับ <laughs> โมเรน่าอาจจะยืมพลังของฮิโซกะในการทำอะไรบางอย่าง แต่มันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนที่ฮิโซกะสนใจด้วย ใช่ปะเพราะไม่งั้นฮิโซกะคงไม่เล่นด้วยอะตรงส่วนนี้ก็ดูน่ากลัวดีนะครับ และก็ดูมืดมนเหมาะสมกับโมเรน่าหรือว่าฮิโซกะดีเหมือนกันนะ อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ ถ้าสองคนนี้เขาได้ดีลกันจริงๆ ข้อตกลงแลกเปลี่ยนมันคืออะไร สิ่งที่ฮิโซกะสนใจก็คือพวกเงามายาใช่ปะจะเป็นไปได้ไหมล่ะ ถ้าพวกโมเรน่าเนี่ยเชื้อเชิญดิวกับฮิโซกะนะให้ขึ้นไปอยู่ชั้น วี ไอ พี ไปรอก่อน หลังจากนั้นโมเรน่าก็ให้ไอ้ด็อกแมนน่ะตอนที่ออกค้นหาผู้ใช้เนนเนี่ย ก็ออกค้นหาพวกเงามายาไปด้วย เมื่อเจอเมื่อไหร่ก็แค่ชี้เป้าครับ บอกตำแหน่งให้ฮิโซกะไปเก็บ <laughs> แบบเนี้ยพอเข้าเขาไหมครับ แล้วอย่าลืมนะล่าสุดเนี่ยด็อกแมนไปเจอกับคุโรโร่ด้วยครับ เอาละสิ ส่วนถ้าเป็นฝั่งขององค์ชายนะ องค์ชายพวกนี้เขาสนแค่การเอาตัวรอดหรือการได้ขึ้นเป็นราชาครับ แน่นอนว่าก็ต้องมีจุดประสงค์ที่เอื้อประโยชน์กับองค์ชายด้วยไม่ถึงขั้นให้ฮิโซกะไปลอบสังหารองค์ชายคนอื่นหรอกมั้ง อันนี้ผมแค่คิดนะ แต่ถ้าจะไปถึงขั้นนั้นได้เนี่ย ข้อแลกเปลี่ยนมันน่าจะต้องสมน้ำสมเนื้อกว่านี้ คิดว่าอะไรล่ะที่พอจะยอมให้ฮิโซกะเข้าร่วมในศึกชิงบัลลังก์หรือลงมือสังหารองค์ชายคนอื่น ถ้าเป็นอย่างนั้นได้นะ มันจะเป็นการดึงฮิโซกะเข้าสู่เกมชิงบัลลังก์ไปเลยนะ รูปเกมจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ และตอนนี้พวกคุโรโร่ก็กำลังขึ้นมาทางชั้นบนด้วยเนาะ คุโรโร่มีเป้าหมายในการขโมยสมบัติศักดิ์สิทธิ์แล้วอะแล้วก็ตามหาความสามารถเนนที่จะฆ่าฮิโซกะแบบเด็ดขาด และเป้าหมายผู้มีความสามารถเนนที่เขาตามหาเนี่ย คุโรโร่รับรู้ได้แล้วว่ามันอยู่ชั้นบนก็คือไม่ชั้นสองก็ชั้นหนึ่ง และกำลังขึ้นมาแล้วครับ ไม่แน่นะครับไม่แน่ พวกคุโรโร่อาจจะเข้าร่วมเกมศึกชิงบัลลังก์ราชาคาคินอีกกลุ่มก็ได้นะครับ ทีนี้แหละคุณเอ้ย เรื่องมันจะวุ่นวายและก็สลับซับซ้อนขึ้นไปอีกครับ แต่ก็สมกับเป็นฮันเตอร์ดีนะ มันจะกลายเป็นการดึงตัวละครเด่นๆเข้ามาร่วมในศึกชิงบัลลังก์ครั้งนี้แบบจับพลัดจับผลู และก็แน่นอนนะ เรื่องราวที่จะเกิดต่อจากนี้สุดที่จะคาดเดาเลยครับ แต่ผมคิดว่าอาจารย์แกสามารถบรรเลงหรือว่าเขียนตอนใหม่ๆที่เข้มข้นสลับซับซ้อนแบบนี้ออกมาได้แบบที่เราคาดเดาไม่ออกแน่นอน เออ เอาละครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะ จริงๆยังมีอีกหลากหลายประเด็นที่ผมนึกออกแต่ผมขอเก็บเอาไว้คุยกันในคลิปอื่นๆบ้างนะ เดี๋ยวจะไม่มีอะไรคุยระหว่างรอฮันเตอร์กลับมาครับ ก็ทิ้งปมไว้คร่าวๆเกริ่นๆไว้ว่า มันยังมีเรื่องของอิลูมิกับคารุโตะที่ขึ้นไปชั้นสามตั้งแต่แรกเลยอะเรียกว่าเป็นกลุ่มเงามายาที่อยู่ๆก็ไปโผล่อยู่ชั้นสามน่าสงสัยสุดๆเลยนะครับว่าเขามีเป้าหมายอื่นอีกหรือเปล่าใช่ปะไหนจะไอ้ไคซารุหนุ่มแว่นกระทรวงยุติธรรม ที่มาช่วยพวกเมโลดี้แบบแปลกๆ เมโลดี้ก็คิดว่าตาหมอนี่อาจจะโดนใครบางคนควบคุมอยู่หรือเปล่า และเป้าหมายที่แท้จริงของไคซารุมันคืออะไรกันแน่ แล้วก็ยังมีประเด็นที่บิยอนเนเทโลนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ในช่วงล่าสุดเนี่ยบิยอนเนเทโลเหมือนจะขอพบเจอกับใครบางคนด้วยนะ เออ อันนี้น่าคิดนะ เอาเป็นว่าพวกนี้เดี๋ยวค่อยมาคุยกันในคลิปหน้าๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือมีประเด็นไหนอีกที่ตกหล่นไปหรือคิดได้เนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ถ้าน่าสนใจเดี๋ยวผมจะเก็บเอาไปทำคลิปมาคุยกันอีกนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ